สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดพระรูปนะครับ สุพรรณบุรีนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสมาเดินเล่นนะครับ อ่าวันนี้เราอยู่กันที่วัดพระรูปนะฮะ มีโอกาสมาเดินเล่นเดินชมนะครับ เมืองเก่าวัดเก่านะครับวัดโบราณนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศนะครับของวัดนะครับ วัดนี่เงียบสงบมากนะครับ แต่ว่าเป็นวัดที่เก่าโบราณมากแล้วนะครับ นี่เป็นอุโบสถนะครับนี่ก็ปิดอยู่นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ ภายในวัดเนี่ย พื้นที่กว้างขวางมากนะครับ เป็นวัด ที่อยู่คู่กับเมืองสุพรรณมานานมากแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปจุดแรกนะครับ พาไปจุดแรก ตรงนี้เป็น วัดนะครับ วัดพระรูปนะครับ ด้านในมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ ถ้าคนรู้จักวัดพระรูปดีเนี่ยจะรู้ว่าวัดนี้เป็นวัดที่ค่อนข้าง มีมานานมากแล้ว แล้วก็โบราณมากแล้วนะครับ มีหลวงพ่อที่รู้จักกันก็คือหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับนะวัตถุมงคลของท่านก็ มีเยอะนะครับ ผมมีคนเล่นหากันนะครับ อันนี้เป็นศาลานะฮะตรงนั้นก็จะเป็นกุฏิแล้วก็พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ วัดเนี่ยอยู่ติดน้ำเลยนะครับ แม่น้ำท่าจีนนะครับ แม่น้ำประจำเมืองสุพรรณ นะครับ เดี๋ยวพามาดูจุดแรกก่อนนะครับ จุดแรกเนี่ยจะเป็น พระพุทธไสยาสน์นะครับ เป็นวิหารพระนอนนะครับผม เป็นพระพุทธไสยาสน์นะครับ นี่ พามาชมนะครับ วิหารพระพุทธไสยาสน์นะครับ เราสามารถมา ไหว้ พระขอพรตรงนี้ได้นะครับ ก็เงียบสงบนะครับ เงียบสงบมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธไสยาสน์นะครับ เป็น พระนอนนะครับ พระนอนนะครับ นี่ ด้านในนะครับ เป็นพระนอนองค์ใหญ่นะครับ เราสามารถกราบไหว้นะครับ กราบไหว้บูชาได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไหว้พระ สักครู่นะครับ เมื่อเราไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ ไปจุดถัดไปนะครับ ตอนนี้แดดเริ่มตกตกลงมาแล้วนะครับผม ใครเข้ามาก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ แดดร่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกัน นะครับ จุด ต่อไปนะครับ จุดต่อไป ก็จะเป็นของเก่านะครับ เป็น วิหารเก่านะครับ นี่ พามาชมนะครับ นี่เห็นไหมครับว่าความเก่าเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ยังหลงเหลือ พระปรางยังหลงเหลือความเก่าอยู่นะครับ นี่จะเป็นเราจะมาไหว้หลวงพ่อขาวกันนะครับ อันนี้นะครับเป็น ความเก่านะครับ เก๋งจีนวัดพระรูปนะครับ นี่มีจารึกไว้นะครับ ให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนที่เก่าแก่นะครับ เราสามารถไหว้พระได้นะครับ หลวงพ่อขาวจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็พระปรางจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะติดกับมหาเอ่อ ติดกับวิทยาลัยเทคนิคนะครับ เทคนิคสุพรรณบุรีนะครับ อยู่ข้างๆกันเลย นะครับ นี่ เจดีย์วัดพระรูปนะครับ ปราสาทนะครับ เจดีย์ทรงปราสาทยอดเป็นเจดีย์นะครับที่แพร่กระจายแพร่หลายนะครับ อยู่ใน ดินแดนภาคเหนือไทยล้านนานะครับผม ก็ต้องบอกว่ามีมานานมากแล้วนี่จะมีเจดีย์ตรงนู้นนะตรงตรงนู้นแล้วเจดีย์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นวิหารหลวงพ่อขาวนะครับผมนี่จะเป็น จุดนะครับ โบราณนะครับผม นี่ให้ดูเจดีย์นะครับ บริเวณวัดนะครับ ก็จะเป็น วัดเก่าแล้วก็มีของใหม่มาสร้างขึ้นทีหลังนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นวัด แรกเริ่มวัดเดิมทีวัดโบราณนะครับ เดี๋ยวเรามาชม หลวงพ่อขาวนะครับ หลวงพ่อขาว ขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อขาวนะครับ เราสามารถกราบไหว้ขอพรได้ ผมขออนุญาตไหว้นิดนึงนะครับ นี่หลวงพ่อขาวก็จะอยู่ ในต้นไม้ร่มเย็นนะครับ นี่ เอาละครับผมก็ พามาชมนะครับคร่าวๆนะครับผมสำหรับ วัดพระรูปนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่มาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแวะมาเที่ยวนะครับมา มาไหว้พระนะครับกันได้นะครับ ต้องบอกว่าดีมากนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับต้นสุพรรณพาเที่ยว แบบไลฟ์ไลฟ์เร็วๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้นสุพรรณขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ